สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวรถสปอร์ต รุ่น 300 ซีซีนะฮะ Kawasaki Ninja 300 เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ใครหาอยู่ใครชอบสีเขียวผมแนะนำคันนี้นะครับ ใสๆเดิมๆ สีเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็แต่งมาให้ค่อนข้างเยอะ เริ่มกันเลยนะครับ ก็จะมีก้านเบรกก้านคลัตช์นะครับ การ์ดแฮนด์ แฮนด์แต่ง มีให้นะครับ ยางหน้าหลังเต็มนะครับ ตัวนี้ใส่120แล้วก็ยางหลังใส่ไซส์ใหญ่ด้วยครับ 160 เลย สวยนะ สวยขึ้นเลยนะ ดู big size มีท่อ slip-on นะครับทรง SC เสียงเพราะๆ ท้ายสั้นแต่งนะครับ ไฟท้าย LED ไฟเลี้ยวในตัวมีให้ครบ นะครับที่ดูยางจะเป็นไซส์ใหญ่ 160 นะครับ โซ่สเตอร์เต็มนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยเบาะสวยนะครับ ใช้รักษานะครับ ไม่มีรอยฉีกขาด ถังน้ำมันนี่ตัวครอบนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับ มันจะใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ ฝาถังน้ำมันแต่ง สีเขียวนี่สวยเลยงาน CSC สติ๊กเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ไม่มีแกะ แผงคอบนล่างสะอาดสะอ้านนะครับ stopper ตัวดักเลี้ยว ไม่มีเสียหาย ไม่มีล้มหักนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุคันนี้สวยจริงนะครับ ดูได้เลยคอนโซลหน้าสวยมากครับ มาดูไมล์กัน 26,000 เท่านั้นเองนะครับ ค่อนข้างใหม่ เหมือนรถใหม่นะครับ เราคัดมาให้ลูกค้าเลยนะครับคันนี้ลองสตาร์ทดู ทีเดียวติดนะครับ เสียงนุ่มๆเพราะๆไม่ลั่นมาก คันนี้ถือว่าสวยนะฮะ มาก่อนได้ก่อนนะครับคันนี้สีเขียวสวยๆนะครับใครชอบนะครับเหมือนเดิมเรารับประกันให้30วันนะครับฟรีน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟของเหลวนะครับ ช่วงล่างดูให้เรียบร้อยนะฮะเรามีรับประกันให้นะครับเรามีศูนย์คอยดูแลมีช่างคอยดูแลเรื่องรถให้นะครับสนใจคันอื่นฝากไว้ด้วยนะครับ inbox เข้ามาคุยกับเราได้เรามีมากกว่า50คันให้เลือกนะครับทั้งด้านนอกและด้านใน วันนี้ขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ